ครับ ในวันนี้นะครับนับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ ได้รับเกียรติจาก ทั้งในส่วนของพระนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ทางท่านผู้บริหารสถานศึกษาตลอดถึงครูพี่เลี้ยงนะครับ ที่คอยดูแลให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาพูดจากันนะครับ ขออนุญาตแนะนำให้ท่านได้รู้จักผู้ที่เข้ามาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับก็คือทางท่านพระครูปลัดกฤษดา สุทธิยโนนะครับ ท่านที่สองนะครับ คือพระวิทวัฒน์รัตนวันโนนะครับ ทั้งสองท่านเป็นพระนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอยู่นะครับในตอนนี้ แล้วถัดมาทางด้านซ้ายมือของกระผมนะครับ ก็คือท่านว่าที่ร้อยตรีบุญเลียวหินศรีสุวรรณนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธิโสพลนะครับ แล้วถัดมาทางด้านขวามือนะครับ ท่าน คุณครูนฤมลวุฒิปีชานะครับ จากโรงเรียนวัดสวนดอกนะครับ แล้วถัดไปอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณครูจุฑารัตน์เดชวงยานะครับ จากโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับในวันนี้ที่เราได้มาร่วมเวทีกันในวันนี้ที่จะ จัดการพูดคุยเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยเพื่อการผลิตครูคุณภาพนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอสวัสดีทางท่านผู้อำนวยการครับ ครับ อยากจะขออนุญาตเรียนถามทางท่านผู้อำนวยการสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของนโยบายแล้วก็แนวคิดในการพัฒนาเสริมสร้างคุณลักษณะนิสิตครูให้เป็นครูคุณภาพ หรือที่เราเรียกว่าคุณลักษณะครูที่พึงประสงค์ครับ
ครับขอบคุณ ทางวิทยากรครับ การที่ทางมหาวิทยาลัยได้ส่งพระนิสิตไปฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนของเรา คือโรงเรียนพุทธิโสพลนั้น โดยเหตุผลและความจำเป็นก็คือว่า พระนิสิตเหล่านี้ต้องได้มีการฝึกวิชาชีพอย่างน้อย1 ปี ในแถวสำหรับการดำเนินการของโรงเรียนนั้นโรงเรียนมีนโยบายที่จะให้การสนับสนุนแก่มหาวิทยาลัยในการส่งพระนิสิตเข้าไปฝึกประสบการณ์ ซึ่งการที่พระนิสิตไปฝึกประสบการณ์กับโรงเรียนของเรานั้น โรงเรียนก็ได้จัดครูพี่เลี้ยง ซึ่งตามสาขาวิชาเอกและมีความสามารถซึ่งเป็นครูที่ พระนิสิตสามารถดูเป็นต้นแบบได้ เพื่อที่จะได้ใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนและ เป็นต้นแบบของการเป็นครู ในการที่เราทั้งหลายได้ร่วมกัน ที่จะส่งพระนิสิตเข้าไปฝึกประสบการณ์นั้น สิ่งหนึ่งซึ่งโรงเรียนพุทธิโสพลได้ดำเนินการนั้นก็คือว่าเราให้โอกาส แก่พระทุกรูปพระนิสิตทุกคน ที่จะได้เข้าไป ใช้ประสบการณ์ในการสอนและการเรียนรู้ที่ได้เราเรียนจากมหาวิทยาลัยมา เพื่อที่จะได้ไปทดลองว่าการจัดการเรียนการสอนอย่างนี้ส่งผลและก็ทำให้เด็กของเรานั้นมีโอกาสและมีคุณภาพดีขึ้นหรือไม่ พระนิสิตให้เป็นครูที่มีคุณลักษณะครูที่ดีนั้น นอกจากการที่ได้มีพี่เลี้ยงที่ดีแล้วโรงเรียนยังมีการส่งเสริมให้พระนิสิตนั้นได้มีโอกาสที่จะเข้าร่วมประชุม ได้เข้าศึกษาความรู้ และก็ในการพัฒนาวิชาชีพครู เหมือนเสมือนหนึ่งเป็นครูของโรงเรียนของเรา โดยที่โรงเรียนพุทธิโสพลนั้นก็ได้มีการพัฒนาและการอบรมหลายๆเรื่องก็จะให้พระนิสิตตลอดจนถึงนักศึกษาฝึกประสบการณ์ ได้เข้าไปที่จะได้เรียนรู้และก็เข้ารับการอบรมเช่นเดียวกับคุณครูทั้งหลายเพราะว่าพระนิสิตนั้นก็เป็นผู้สอนท่านหนึ่งซึ่ง ยังไม่ได้ไปประกอบวิชาชีพครูเท่านั้นแต่เป็นผู้ที่มีความสามารถดี แนวทางที่2ในการที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้ เป็นคนที่มีคุณลักษณะของความเป็นครูที่ดีนั้นนอกจากการที่เราให้โอกาสและการพัฒนาความรู้แล้วเรายังส่งเสริม ให้ได้รับประสบการณ์จากเรื่องต่างๆที่เราได้ดำเนินการเช่นในโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรก็ตามทางโรงเรียนก็จะให้ท่านทั้งหลายพระนิสิตทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเหล่านั้นเพื่อซึมซับประสบการณ์และก็แนวทางในการที่จะดำเนินกิจกรรมและเป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่ได้ปฏิบัติจริงๆนอกจากนั้นในทางที่3ที่เราให้การสนับสนุนและการดำเนินการของคณะครุศาสตร์ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ก็คือว่าพระนิสิตทุกรูปที่ไปฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนพุทธิโสพลนั้น เราถวายอาหารเพล ทุกรูปทุกวัน นะครับโดย งบโครงการอาหารทั้งวันของโรงเรียนของเราและก็พระนิสิตเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น ลูกหลานของคณะครูโรงเรียนพุทธิโสพลซึ่งก็ให้ความรัก และความเมตตาต่อพระนิสิตทุกรูป ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็จะก่อให้เกิดการปฏิบัติงานร่วมกันที่ดีและก็เป็นนิมิตซึ่งเราเรียกว่าเป็นนิมิตหมายสำหรับการที่จะได้เป็นครูและก็ได้กลายเป็น ลูกหรือคุณพ่อหรือคุณแม่ต่อการในโอกาสต่อไป ครับนอกจากนั้นแนวทางสำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งอยากจะกลับเรียนในที่นี้ว่า เราจะทำอย่างไรให้พระนิสิตเหล่านี้มีความเป็นครูที่สมบูรณ์นั้น ก็คือว่าพระนิสิตต้องปฏิบัติและ ทำตามแนวทางและก็กฎระเบียบของโรงเรียนให้ได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นก็เชื่อแน่ว่าเมื่อพระนิสิตได้มาฝึกประสบการณ์ กับโรงเรียนของเราโดยนโยบายและความต้องการและความโอกาสของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาราชลงกรณวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นั้น เชื่อแน่ว่าครับนักพระนิสิตทุกรูปก็จะเป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์และมีคุณลักษณะของความเป็นครูที่ดีครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบพระคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธิโสพลนะครับที่ได้มาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับประเด็นของแนวทางในการพัฒนาและส่งเสริมสนับสนุนเพื่อผลิตนิสิตครูคุณภาพนะครับอยากจะขออนุญาตเรียนถามทางคุณครูจุฑารัตน์นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับนิสิตครูแล้วก็แนวทางในการให้การส่งเสริมให้การพัฒนานิสิตครูของเราเพื่อให้เป็นนิสิตครูคุณภาพตามที่เราคาดหวังไว้ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะต้องบอกได้เลยนะคะ ว่าสมรรถนะของความเป็นครูเนี่ยเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของหลักเกณฑ์ต่างๆครุสภาได้กำหนดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครู คุณลักษณะของความเป็นครู ทีนี้เมื่อเทียบดูกับมหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ส่งพระนิสิตไปฝึกประสบการณ์กับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ที่โรงเรียนเราได้รับในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาลัย สงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี หรืออาจจะเป็นมหาลัย ที่เขาดำเนินการเกี่ยวกับการสอนหรือวิทยาลัยที่เขาส่งมานะคะ เราก็ค้นพบว่าเมื่อเราดู แบบประเมินผลนั้นในเรื่องของสมรรถนะและคุณลักษณะของความเป็นครู แทบไม่แตกต่างกันเลย มีกำหนดทุกข้อหมดนะคะ เช่นในเรื่องของการดำรงตนนะคะ การปฏิบัติตน เรื่องของความรู้ของความเป็นครูนะคะ อุปนิสัยพฤติกรรมที่จะต้องรับผิดชอบตรงต่อเวลา มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสถานศึกษา เหล่านี้ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าเนื่องด้วยว่า เป็นพระนะคะ เป็นพระนิสิตเนี่ย ข้อกำหนดก็คือ จะมีการนุ่งห่มสมณะนะเหมาะสมไหมนะคะ เราจะเห็นว่าสมรรถนะนี่เปรียบกับมหาลัยทั่วไปเนี่ยเหมือนกันหมดทุกอย่างไม่ว่าด้านการสอนหรือการครองตนปฏิบัติตนนี่เหมือนกันหมด แต่ในเราจะได้เปรียบอย่างหนึ่งนะคะ ที่ โรงเรียนต่างๆเหมือนทำบุญใหญ่ คือพระในอนาคตที่เรากำลังพระปัจจุบันที่เรารับพระนิสิตที่เรารับมา ท่านอาจจะเป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตคือเป็นเจ้าอาวาสอยู่ตามวัดต่างๆ หรืออาจจะเป็นอาจารย์ใหญ่ในโรงเรียนปริยัติธรรม ซึ่งมันก็จะเป็นตัวอย่าง สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ท่านได้ติดตัวไปนะคะอันนี้เหล่านี้คือสมรรถนะอยากจะแนวทางที่จะพัฒนาสมรรถนะขึ้น เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะมีการปรับบางข้อนะคะ ทีนี้วิธีการซึ่งได้มาการปรับบางข้อในเรื่องของสมรรถนะเพิ่มเติมที่จะกำหนดเป็นคู่มือให้พระนิสิตนั้น ก่อนจะออกไปฝึกประสบการณ์เนี่ยน่าจะเกิดจากการสะท้อนคิดของ สถาบันต่างๆที่เป็นคู่ความร่วมมือระหว่างมหาลัยมหาจุฬาลงกรณ์แล้วก็ จากพระนิสิตเองได้มีการระดมพลังสมองแล้วมาวิเคราะห์ซึ่งพระนิสิตก็จะทำให้ทราบแนวการดำเนินงานที่ได้เลือกปฏิบัติแล้วก็ตกลงนั้นชัดเจนขึ้นแล้วก็จะทันสมัยนะคะทันสมัยต่อการนำไปใช้และก็ยุคในโลกของปัจจุบันนะคะยกตัวอย่างเช่นสมรรถนะอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของ การเรียนรู้ของจิตวิทยาในเรื่องของการดูแลเด็กอย่างนี้นะคะเช่นเด็กที่มีลักษณะ ยกตัวอย่างสมาธิสั้นมีปัญหาทางการเรียนรู้ learning disability เนี่ยท่านน่าจะได้รับความรู้ดังนี้เพิ่มเติมขึ้นในสมรรถนะตรงนี้นอกจากปกติ และอีกขณะเดียวกันนะคะ เราได้รับพระหลายรูปมากที่เข้าไปฝึกประสบการณ์ของเรานะท่านก็คือต้นแบบแม่แบบนะคะในการปฏิบัติตนทำหน้าที่พระด้วยทำหน้าที่ครูผู้สอนด้วยแล้วทำหน้าที่เป็นนิสิตที่ให้ความรู้ด้วยดังนั้นน่าจะมีการเตรียมการก่อนเอาไปวิเคราะห์ดูที่เราทำทุกๆปีน่ะเพื่อให้มันอัปเดตเพื่อให้มันเป็นปัจจุบันเราอาจจะเพิ่มเติมสิ่งที่ขาดหายไปโดยสะท้อนคิดจากพระจากครูผู้สอนจากสถาบันต่างๆหน่วยงานเพื่อจะทำให้ลักษณะของคู่มือนี้โดดเด่นนะคะโดดเด่นกว่าสถาบันอื่นๆที่มีลักษณะเฉพาะเป็นของมจร.ได้อย่างชัดเจนขึ้นขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสมรรถนะที่ทางโรงเรียนนะครับได้ให้การส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็อยากจะให้เกิดในลักษณะของสมรรถนะที่เฉพาะด้านนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับของเราก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ แล้วทางด้านขวามือของผมนะครับทางท่านคุณครูนฤมลนะครับท่านวันนี้ท่านก็จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับในเรื่องของประเด็นนะครับในส่วนของความคาดหวังของ ครูพี่เลี้ยงความคาดหวังของสถานศึกษาก็ดีนะครับที่มีความคาดหวังต่อพระนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วในบทบาทของครูพี่เลี้ยงนะครับบทบาทของครูพี่เลี้ยงเนี่ย ได้มีส่วนในการที่จะช่วยในการส่งเสริมพระนิสิตนะครับให้เกิดคุณลักษณะตามที่โรงเรียนเนี่ยคาดหวังไว้แล้วก็อยากจะผลิตพระนิสิตคืนสู่สังคมเนี่ยโรงเรียนได้ มีบทบาทได้เข้ามาช่วยเหลือให้การดูแลอย่างไรบ้างครับอาจารย์นฤมลครับ
สวัสดีนะคะ ก็สำหรับความคาดหวังของโรงเรียนที่มีต่อคุณลักษณะของพระนิสิตนะคะ ก็โรงเรียนก็คาดหวังว่าพระนิสิตที่มาสอนเนี่ยท่านจะเป็นผู้มีความรู้ดีในวิชาที่ท่านจะสอนนะคะ แล้วก็ สาธารณะค่ะแล้วก็ท่านจะต้องมีใจที่จะใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดเวลานะคะคือการเป็นครูนี้ต้องเป็นตลอดชีวิตนะคะการเรียนรู้ของครูเนี่ยจะหยุดแค่ในวิชาที่เรียนในห้องเรียนไม่ได้นะคะโรงเรียนก็คาดหวังว่าท่านจะมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้นะคะคือว่ามีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็มีความรู้ดีมีจิตสาธารณะนะคะและนอกเหนือจากที่จะความคาดหวังของโรงเรียนนะคะคือว่าอยากจะให้ท่านนอกจากสอนนักเรียนแล้วให้สอนคุณครูด้วยค่ะสอนคุณครูในการ ใช้ชีวิตเพราะว่าท่านก็เต็มไปด้วยธรรมะที่จะถ่ายทอดให้คุณครูนะคะแล้วก็ที่โรงเรียนได้รับมาเนี่ยพระนิสิตก็ เป็นไปตามที่โรงเรียนคาดหวังนะคะและเกินด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าท่านนี่ตั้งแต่การปฏิบัติศาสนกิจนะคะของโรงเรียนทุกอย่างเนี่ยก็ท่านก็เป็นที่พึ่งได้นะคะก็เป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนได้ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะคือนอกเหนือจากนั้นแล้วนอกจากโปรดนักเรียนแล้วท่านยังโปรดครูด้วยนะคะเพราะว่าคุณครูท่านใดมีความทุกข์ ท่านก็จะไปใช้ธรรมะ <laughs> ใช้ธรรมะสอนคุณครูด้วยนะคะทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะแล้วก็โรงเรียนก็คาดหวังว่าเราจะเป็นตัวอย่างให้ท่านได้นะคะที่จะสนับสนุนคุณลักษณะเหล่านี้นะคะคือคุณครูพี่เลี้ยงก็จะต้องเป็นคุณครูที่เป็นตัวอย่างในเรื่องของการใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะคุณครูก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ คุณครูพี่เลี้ยงแต่ละท่านนี่ก็จะใฝ่หาความรู้ของตัวเองในวิชาที่ตัวเองสอนในอย่างเป็นอย่างดีคุณครูก็ขอขอบคุณที่ท่านได้ผลิตนักศึกษาที่มีคุณลักษณะที่โรงเรียนคาดหวังไว้นะคะและก็คิดว่าจะได้รับความร่วมมือต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมต้องขอขอบคุณมากครับที่ทางโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะโรงเรียนในส่วนของทางพุทธิโสพลก็ดีนะครับไม่ว่าจะทางโรงเรียนวัดสวนดอกทางอนุบาลเชียงใหม่นะครับที่มาร่วมเวทีกับเราในวันนี้นะครับก็ได้ ให้ข้อคิดข้อเสนอแนะแล้วก็ได้เล่าให้เราฟังนะครับในการทำงานร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับมหาวิทยาลัยนะครับในตอนนี้นะครับทางพระคุณเจ้าทั้งสองรูปที่เป็นผู้แทนของพระนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับ ได้มานั่งร่วมรายการกับเราในวันนี้ ในสองบทบาทที่เข้าไปอยู่ในสถานศึกษานะครับอยากจะขอกราบนมัสการเรียนถามพระคุณเจ้านะครับในส่วนของพระอาจารย์วิทวัฒน์นะครับในส่วนของพระอาจารย์วิทวัฒน์ก่อนพระอาจารย์วิทวัฒน์เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปสู่สถานศึกษา พระอาจารย์ได้มีความคาดหวังนะครับต่อการพัฒนาคุณลักษณะความเป็น ครูแล้วพอพระอาจารย์เข้าไปสู่สถานศึกษาไป ฝึกปฏิบัติในบทบาทหน้าที่ของครูผู้สอน เป็นไปตามที่พระอาจารย์คาดหวังไว้ไหม
ครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบนมัสการเพื่อนพระนิสิตนะครับพระครูปลัดกฤษดานะครับและขอเจริญพรมายังท่านผู้บริหารโรงเรียนพุทธิโสพลและพระครูพี่เลี้ยงทุกคนนะครับ ก็กับผมพระวิทวัฒน์ รัตนวโน พระนิสิตฝึกสอน โรงเรียนพุทธิโสพลนะครับ ความคาดหวังนะครับที่พระนิสิตก่อนที่จะได้เข้าไปฝึกสอนนั้น ก็ได้มีความคาดหวังต่างๆ นานาไม่ว่าจะ อาตมาภาพคิดว่า พระนิสิตของเราทุกรูปนั้นมีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่า เมื่อเข้าไปสู่โรงเรียนแล้วพวกเราสามารถที่จะควบคุมหรือว่า สอนเด็กให้อยู่ในความดูแลอย่างดีได้ และสอนให้เด็กนั้น มีความเก่งได้ และสอนให้เด็กนะครับ มีความ มีวินัย ปรับให้นักเรียนนั้น เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้นักเรียนเกิดความสนใจเรียน ความเป็นพระนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งเลยก็คือให้นักเรียนนั้นเรียนรู้อย่างมีความสุขครับ ไม่เครียดนะ ก็ ไม่เกิดความเบื่อหน่ายในการศึกษาเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ แต่ความเป็นจริงคือมีบางอย่างต้องปรับครับ ก็คือจากที่กับผมประสบมานั้นก็คือ มีนักเรียนที่ เป็นคนที่เป็น เรียกว่าเป็นสมาธิสั้นนะครับ ก็เราก็ต้องมีวิธีการนะครับ มีวิธีการมาปรับใช้กับนักเรียนนะครับ ให้เหมาะสมกับตัวชี้วัดนะครับ ของโรงเรียนและกฎระเบียบของโรงเรียน ส่วนอาตมาภาพนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะ ทำการฝึกประสบการณ์สอนให้นักเรียนประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการเรียนดีนะครับ มีคุณธรรมนั่นก็คือตัวกับผมนั้นเป็นพระนะครับ ก็ ในช่วงเวลาที่สอนหนังสือก็มีการสอดแทรกนะครับธรรมะ อาตมาภาพก็สอนอยู่ใน วิชาสังคมศึกษานะครับ ก็มีการสอดแทรกธรรมะเล็กน้อยให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนนั้น ได้ มีจริยธรรม มีคุณธรรมในการเรียนนะครับ เพราะว่าการเป็นพระนั้นเราไม่สามารถที่จะลงไม้ลงมือกับนักเรียนได้นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ นะครับความเป็นพระนะครับผมความเป็นพระและความมีคุณธรรมของเรานั้น ใช้ในการอบรมนักเรียนแทนนะครับผมก็สำหรับกับผมนั้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับผม
อีกรูปหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นพระอาจารย์ที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอยู่ที่โรงเรียนวัดสวนดอกนะครับ ท่านอาจารย์พระครูปลัดกฤษดานะครับ ตอนนี้คือผมก็อยากจะกราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับที่พระอาจารย์นะได้เข้าไปมีบทบาทนะครับ ทั้งงานวัดก็ต้องดูแลนะครับ แล้วก็ต้องเข้าไปมีบทบาทมีหน้าที่ในฐานะที่เป็นพระนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับอาจารย์ สิ่งที่พระอาจารย์ได้เข้าไปสู่สถานศึกษานะพระอาจารย์ได้ เกิดการเรียนรู้หรือว่าได้รับการพัฒนาการเรียนรู้อย่างไรบ้างนะครับ ในประเด็นที่1นะครับ แล้วก็ในอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของสมณสารูปพระอาจารย์ สมณสารูปที่เราเข้าไปอยู่ในโรงเรียนในสถานศึกษา ที่เด็กนักเรียนนะ แทบทั้ง 100% นะครับแต่ก็ยังมีบ้างนะครับแทบทั้ง 100% ที่เป็นนักเรียนที่เป็นคฤหัสถ์ เป็นฆราวาสนะครับยิ่งเด็กนักเรียนตัวเล็กๆยิ่งกำลังวัยกำลังซน กับสมณะสารูปของความเป็น พระภิกษุสงฆ์เป็นอย่างไรบ้างพระอาจารย์ในเรื่องของข้อจำกัดหรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรยังไงบ้างแล้วพระอาจารย์ได้มีวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้อย่างไรครับขอการนมัสการเรียนถามพระอาจารย์ตรงนี้ครับ
ขอสวัสดีเพื่อนพระนิสิตพระอาจารย์วิทยวัฒน์ และก็ขอเจริญพรคณาจารย์คุณครูผู้บริหารทุกคน อาตมาภาพพระครูปลัดกฤษดาสุทธิยาโน อยู่ที่วัดสวนดอกพระอารามหลวง ตอนนี้กำลังศึกษา เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ที่โรงเรียนวัดสวนดอก อาตมาก็ มีความภูมิใจ นะที่ได้ มีโอกาส ที่ได้เดินเข้าไปสู่โรงเรียนวัดสวนดอก การที่ได้ไปฝึกสอนนั้น การที่เรา ทำงาน ก็คือการปฏิบัติธรรม ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าถ้าเราคิดว่าการทำงานคือสิ่งที่เหนื่อยล้า เราก็จะมีความ เหนื่อย ทั้งกายและก็เหนื่อยทั้งใจ แต่ถ้าเราคิดว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม สิ่งเหล่านั้น เมื่อมีอะไรมากระทบจิตกระทบใจเรา เราก็จะทำไปได้อย่างสบาย อาตมานั้นสอนภาษาอังกฤษ แต่เด็กนักเรียนที่โรงเรียนวัดสวนดอกส่วนใหญ่แล้ว ทางด้านวิชาการของเขา ก็เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในระดับที่ดี แต่ในด้านการใช้ชีวิต ก็อาจจะ เพิ่มคุณภาพมากขึ้นเมื่อมีพระนิสิตเข้าไปสอน ทั้งๆคุณครูบาอาจารย์ด้วย อย่างที่อาจารย์ไพศาลได้ถามอาตมาว่าท่านไปเข้าสู่โรงเรียนแล้วท่านได้อะไรบ้าง อาตมาขอบอกว่า ไม่ได้แค่การสอนเพียงอย่างเดียว แต่ได้ ทำหน้าที่ เป็นพระสงฆ์เต็มรูปแบบ ในด้านการเผยแผ่คำสอน ในด้านสร้างคนให้เป็นคนดี ในด้านสร้างจิตของคนให้อยู่แต่กับกุศล เพราะว่าคนเรานั้นมีจิตที่วอกแวกบางครั้งคณะครูบาอาจารย์ เองนักเรียนเองนะ มีจิตที่เป็นอกุศล เขาก็จะสร้างบาปให้กับตัวเองเมื่อมีพระเข้าไปก็ไปโปรด นะไปโปรดไปตักเตือนคอยเตือน ให้เขาไม่ได้สร้างอกุศลกรรมขึ้นมา นั่นแหละคือการทำงานของพระ ไม่ใช่เพียงแต่สอนวิชาการเท่านั้นแต่สอนคุณครูด้วยสอนนักเรียนด้วย แล้วก็การพัฒนาคุณภาพ ของนิสิต ฝึกประสบ วิชาชีพนั้น อาตมาว่าคนเรานั้น ทำงานต้องมีความศรัทธาในตัวเองคือเชื่อมั่นเชื่อใจ ว่าตัวเองนั่นแหละทำได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ แล้วก็ทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเป็นพระนิสิตฝึกประสบการณ์นั้นต้องมีหลักในการทำงานอยู่4อย่าง คือ 1. ทำงานเกินค่า 2. ทำงานเพื่อหน้าที่ 3. ทำงานเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี 4. ทำงานเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ทำงานเกินค่าพระนิสิตทุกรูป อาตมาเชื่อว่าเข้าไปสู่โรงเรียนแล้ว คณาจารย์จะเห็นได้ว่าทำงานเกินค่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอนการทำกิจกรรม การ ทำงานหลายๆอย่างทุกท่านทำงานเกินค่าทั้งด้านเผยแผ่การวางตัวการสร้างบทบาทให้กับตัวเอง ทำงานเกินค่าเนี่ยถือว่าเรานั้นได้สั่งสมบุญไปด้วยสร้างบารมีไปด้วยตามรอยพระพุทธเจ้า เรานั้น ได้ทำงานเกินค่าคือสร้างบทบาทให้กับตัวเอง ถ้าเราได้สร้างบทบาทให้ตัวเองว่าเราเป็นพระสงฆ์นะ นักเรียนก็จะมีความเคารพความเกรงใจเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นครูที่สอนแต่เพียงวิชาการแต่เราเป็นครูที่สอนให้เขาเป็นคนดีด้วย เขาก็จะเกิดความศรัทธากับเรา การที่เรามีบทบาทกับเขาเขาก็จะมีความเคารพเลื่อมใส ตัวอย่างเช่นนักเรียนโรงเรียนวัดสวนดอกในอาตมาเนี่ยได้ทำกิจกรรมโดยเฉพาะมีสามเณรให้ธรรมะ ทุกเช้าแล้วก็ให้พรทุกเช้า สิ่งเหล่านี้แหละจะซึมซับเขาและทั้งตัวอาตมาภาพเองก็ได้ให้ธรรมะทุกวันศุกร์เขาจะมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ก็จะบรรยายธรรมทุกวันศุกร์ เด็กก็จะซึมซับธรรมะแล้วก็เขาจะศรัทธามีปัญหาอะไรเขาก็จะมาถามทางด้านการใช้ชีวิตก็ตามถ้าครอบครัวเขามีปัญหาเขาก็จะมาถาม ถือว่าเรานั้นเป็นผู้นำจิตวิญญาณของเขาด้วยแสดงว่าพระอาจารย์ที่เข้าไปนั้นทำงานเกินค่า 2. ทำงานเพื่อหน้าที่ หน้าที่ของพระอาจารย์ตอนนี้ก็คือเป็นนิสิตฝึกประสบการณ์ เราก็มีหน้าที่ไม่ใช่แต่เพียงตนเองแต่เราได้ทำหน้าที่เพื่อคนอื่นด้วยดังนั้นมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือภาระหน้าที่ของคุณครู ช่วยเหลือทางด้านกิจกรรมนั่นแหละคือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดประการที่3ทำตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีการทำตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีนั้นเราก็ต้องมองกลับมาที่ตัวของเราเองว่าเรานั้นมีศีลมีวินัยมีสิ่งที่ดีที่เป็นแบบอย่างให้กับคุณครูหรือว่า นักเรียนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรานั้นต้องมาดูตัวเองมองกลับมาดูตัวเองว่าเรานั้นวางตัวกับคุณครูอย่างไร วางตัวกับนักเรียนอย่างไรเราต้องกลับมาดูตัวเองหมั่นทบทวนตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ว่าอารมณ์ที่เราบางครั้งพูดกับคุณครูไปอาจจะไม่ถูกใจเราต้องกลับมาทบทวนตัวเอง บางครั้งเราสอนหนังสือไป นักเรียนอาจจะเกิด มีความ เข้าใจผิดอะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองแล้วก็กลับไปทบทวนตัวเองให้อยู่เป็นประจำก็ถือว่าเรานั้นจะได้นำปัญหานั้นมาแก้ให้เราเป็นตัวอย่างที่ดีต่อครูบาอาจารย์และก็นักเรียนได้ ประการสุดท้ายทำงานเพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดนั้นก็คือธรรมะ นักเรียนนั้นได้ไปเรียนวิชาการแล้วถึงแม้เขาจะเรียนเก่งขนาดไหนแต่เขาไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ก็ถือว่าเรานั้น ทำหน้าที่บกพร่อง การที่มีพระเข้าไปสู่โรงเรียนนั้นเราต้องทำหน้าที่ในการสอนทั้งด้านวิชาการและการสอนในการใช้ชีวิตพระพุทธเจ้าบอกว่ากิจฉังมัชฌานะชีวิตตังการใช้ชีวิตในการเป็นอัตภาพมนุษย์นะยาก ต้องอาศัยธรรมะในการเผยแผ่ธรรมะก็คือความจริงนักเรียนต้องรู้ว่าความจริงคืออะไรทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาก็ต้องซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาได้เราก็ต้องทำงานเพื่อให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือธรรมะ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพในตัวแทนของคณะพระนิสิตฝึกประสบการณ์นะก็ได้ประสบการณ์เยอะนะไม่ใช่แต่เพียงแต่ทำงานแต่เพียงการสอนแต่ทำงานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปด้วยและก็สร้างบทบาทให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร ได้อยู่ร่วม อยู่โรงเรียนอย่างมีความสุขในการที่เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เขาได้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างมีความสุขชีวิตของเขานั้นก็จะมีแต่ความเจริญนะอาตมาภาพ นะก็ ขอให้ท่านทั้งหลายนะได้ตั้งใจ ได้นำธรรมคำสั่งสอนนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันและก็เผยแผ่สืบต่อไปขอเจริญพร
ครับจะเห็นว่าในเรื่องของสมณสารูปของพระนิสิตที่เข้าไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในสถานศึกษานะครับไม่เป็นอุปสรรคหรือข้อจำกัดในการปฏิบัติตนของพระนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูแต่อย่างไรนะครับโดยที่การปฏิบัติงานของพระนิสิตนะครับ ภายใต้การสนับสนุนจากทางท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็การดูแลอย่างใกล้ชิดจากทางคุณครูพี่เลี้ยงนะครับที่ได้ถวายข้อคิดถวายคำแนะนำต่างๆเพื่อร่วมกับมหาวิทยาลัยในการพัฒนานิสิตครูที่พึงประสงค์นะครับทำให้นิสิตของเราเนี่ยได้มีสมรรถนะแล้วก็การพัฒนาครบทุกด้านนะครับดังที่มหาวิทยาลัยคาดหวังนะครับคาดหวังในการที่จะสร้างอัตลักษณ์ของนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูหรือว่านิสิตของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับดังคำที่ว่าศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชาในวันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านผู้บริหารแล้วก็ครูพี่เลี้ยงที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ